อาจจะไม่ครบบางส่วนนะครับไม่เป็นไรเรา นะครับเพราะว่าข้ามาตอนเช้านะครับ ตอน 7 โมงหลานที่อยู่ที่นี่เรื่องการเรียนค่าใช้จ่ายต่างๆหลังจากสอบเสร็จ เราก็จะประกาศการเรียนที่อยากให้ผู้ปกครองนั้น มาอยู่ที่นี่ที่ผมได้คุยไหมว่าลูกหลานท่านได้เปลี่ยนไหม เป็นครอบครัวเดียวกันมีอะไรก็พูด สู่กันฟังจะได้
ถ้าความสำเร็จไปแล้วครึ่ง อันนี้ ก็ แล้วก็ใช้ฐานของวิชาชีพ มาเรียน อันนี้ก็คือ ที่มาอยู่ที่วิไล2 คืน 3 วัน ผมเองใช้เวลาประมาณหนึ่งลูกศิษย์หลานของท่าน ลูกศิษย์ของวิไล ย่างปีที่ 46
อาจารย์นิตยาเตจ้านะคะ อาจารย์แม็ก เป็นอาจารย์ที่ แล้วก็พิเศษสุดๆ มีอาจารย์ฝึกประสบการณ์วิชาชีพจากรัฐ
จ้างมาแล้วแต่เราจะต้องมีนะครับวิธีไหว้ครูเนาะนะครับเนาะ มันมีเพื่อนเขาว่าไป ออกบ่ออกออกบ่ออก
คุณต้องได้มาตรฐานและได้ใบอนุญาตทุกใบที่ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ เราจะต้องไปต่อ เราจะต้อง ย้ำประถมคือจุดเริ่มต้น อีก 5 ปีข้างหน้าคือปลายทางหรือจุดสิ้นสุดเราจะประกอบอาชีพอะไร เราจะไปเรียนคณะวิศวะอะไร
ต่อไปเป็นที่การรับน้องใหม่ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องใหม่ครับ
ตัวเมืองดังเนอะ
เป็นพิธีการรับน้องใหม่ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องใหม่ครับ รุ่น น้องปีหนึ่งและก็พี่ปีสี่ หนึ่งสองสาม โอเค ซ้ายหัน ทุกชั้นปีนะครับ ตบมือต้อนรับปีหนึ่งและปีสี่ตบมือดังๆครับ และ รุ่น ได้ไหมครับหนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ